จ้ะ
โดยเจ้าสบายดี
จ้ะ
โดยอันน้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อหลินแล้วชื่อเนย
อ๋อ เนยจ้ะ
อ๋อน้องเนยเนาะ
จ้ะ
โดยอันตอนนี้อันบ่เสียงเข้ามาฮอดแม่เจ้าเด้อเด้อเจ้าคุยกัน กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็บ่าวเสียงอยู่ที่บ้านนากอยใหญ่พี่น้องเอ้ย โดยพอดีสิเข้ามาแจ้งอ่าข่าวดี อ่าเอื้อยตูนพี่น้องเนาะโดย อ่าพอดีมีทางอ่าผู้ใหญ่สมทบ อ่าเข้ามานำพี่น้องเนาะโดยอ่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้ออกชื่อเรียงนามพี่น้องเนาะ โดยมอบเงินให้เรานี่เป็นจำนวนอ่าห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดอ่าฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่เชียงสิซื้ออ่านม ไปให้ผัวเราพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปถามอาการนำกันเนาะว่าผัวเรานั่นอ่าเป็นโรคหยังพี่น้องเอ้ยเนาะที่ผ่านมาอ่าที่บ่เชียงได้ถ่ายทำนะ อ่าเพิ่นว่าร่างกายก็เจ็บอ่อนๆแอดๆพี่น้องเอ้ยเราก็อยู่นำกันสองคนพี่น้องเนาะ โดยนะจังไดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เชียงสิแจ้งข่าวดีเราบุกไปพุ่นใดพี่น้องเอ้ยตามอ่าทุ่งไร่ทุ่งนาเราเด้อพี่น้องเนาะว่าสิอยู่ใกล้หรือไกลพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ อ่าสิเข้าไปพุ่นใดพี่น้องเถียงไร่เถียงนาของอ่าเอ้ยตูนเพิ่นพี่น้องเนาะ โดยก็โอ้ย รบกวนทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยอีแตกๆเนาะรบ เพราะว่าเข้าไปหลายคนพี่น้องเนาะไปนำอ่ากับทีมงานเฮานี่แหละ ไปรถจักรก็บ่มีบัดนี้เนาะก็เลยจำเป็นต้องเช่ารถอ่า รถไทยสยาม เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละทางอ๋อเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าทางสิรูดเลือดส่ำใดพี่น้องเอ้ย อ่าโอ้มันเป็นห้องห้วยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้เนาะถือว่าค่ำมืดแล้วบัดนี้จักสิ อ่าพ่อเพิ่นนี่บ่พี่น้องเอ้ยอ๋อโต ใจเย็นเด้ออ้ายเด้อ
<laughs> เปิดดีๆเนาะ
โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ย
รถจักรก็บ่มี
เออดีแต่บ่มีน้ำเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำห้วยอยู่นี่บ้านเนาะ โอ
นี่พี่น้องเอ้ยป้อนสิไปได้บ่นี่
โตพี่น้อง
ปอดโต
โอ้พี่น้องเบิ่ง
บ่ท่วมบ่นี่ เอ้อ เจ็ดบาทนี่ว่าจันเป็นอะไรว่าจัน ความรู้สึก ย่านอยู่ โอ้
อ่า อ่ะตอนนี้ก็อ้ายเพิ่นก็กำลังเร่งอยู่พี่น้องเนาะ
เออ หารถจักรมานี่ก็บ่ได้แล้วเนาะว่าจันเนาะ โอ้ ไปได้เก่า รถจักรบ่ได้คือเก่าบ่นี่
อ๋อ เยียบ
โอ้พี่น้องเอ้ย ว้าวขี้ตม
มากับบ่าวบุญพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีพ่อพี่น้องเนาะ
โดยแล้วก็
มาเป็นหมู่เสียงเพิ่น
แม่นพี่น้องแล้วก็บ่าวจันเนาะมื้อนี้เนาะเดินทางมานำกันพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องมานำกันมื้อนี้
โดย
มาเบิ่งครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
มันอยู่นาว่าซั่นเนาะ อ่าจักจักเพิ่นเป็นจังไดครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเบิ่งไปชม
ปืน
โดยโดยพี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวไป เบิ่งถนนหนทางนำกันดิ <laughs> เนาะมานำกันสี่คนมื้อนี้พี่น้องแล้วอ่าบ่ยาวอยู่พุ่นเนาะ ในบ้านพี่น้องมอบหามอบข้าวสารอาหารแห้งอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อ อ๋อเหยียบ อ๋อ เต่าพี่น้องเนาะ
ธรรมดาโยมพี่น้อง มาอย่างพ่อหนูน้องเอ้ยก็ต้องอ่า เศร้าหรือว่า เติมน้ำมันน้ำมันให้อันเจ้าของรถไถ เอารถถามมึงก่อน เดี๋ยวเอา
อ่าโอเคพี่น้องน่าจะใกล้แล้วล่ะเนาะบ้านนี้ ถือว่าไกลพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เจ็บเบิดก้นนี่ คักดีโลพี่น้องเอ้ย เอาเหยียบ สองร้อยแปดสิบ
ไกลเติบไกลเติบ
ไกลเติบพี่น้องเอ้ย ถือว่าทางโค้งเลยนี่ เอ่อ อืม อ่าโอเคสำหรับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรุ่นไปชมกันอยู่ อ่ามองส้นมองเศร้ามองที่เถียงให้เถียงหน้าของเอื้อเอ้ยเพิ่นเลยพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องบ้านฮอดแล้วเนาะโอ้ยขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะ โดยเอาถ้าเฮาจักหน่อยได้อ้ายเด้อ <laughs> เหยียบเนาะถนนหนทางปลึกเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ของแท้เลยเนาะกระบะคอยาวมาฮอดแล้วพี่น้องบาทนี่ฮอดอย่างแท้จริงเลยบาทนี่เนาะ ก็นี่แหละหมองส้นหมองเศร้าเพิ่นพี่น้องเลย ป้าเด้อฮะจังไดก็ไปทักทายสบายดีกับมาเอ้ยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบาทนี่ โอ้ยเนาะสบายดีเอ้ย
สบายดี
โดยอ๋ออันนี้พ่อหมองส้นหมองเศร้าเจ้านะ
โดย กะเถียงนาก็เถียงนาพ่อนาแม่ดอกเอาไว้ให้อยู่
อ๋อ อืม
มันจากไปคือเอื้อยเว้าหั้นแหละ ปีหกศูนย์ปีหกสิบเอ็ดตามกันเลยพ่อแม่ก็ได้
โดย อ่าเนาะใช้อันผัวเจ้าไปใช้ซะ
อันเล่าเมื่อเอาเข่าก็เมื่อเอายากินผู้ดีมันนี่เอื่อยเมื่อยแห้งเอื่อยแล้วให้แล้วคอยยางเมื่อเอามากินเองว่ะ
อ๋อ
ออกกำลังกายตัวเองแน่เอื่อยว่านั่นนี่นะ
โดยให้เพิ่นออกกำลังกายนำเนาะ
อ่าโดยโดย
โดยโดยโดย อ้าวสาพี่น้องเอ้ยถือว่าพลาดอีกแล้วเนาะมากะบ่พ่อผัวเพิ่นบาดนี่
โดย
อ้าวบ่เป็นหยังซะพี่น้องเอ้ย
ข้าวสารข้าวสารก็ซื้อมันเช้านี่แหละแสนหนึ่งก็ได้สอบหนึ่งโดย
อื ม เมื่อเอาเข้าเนาะ โดยโดยโดย อืม
แล้วก็ไปน้ำยาแหละคือไอ้เว้าให้พังนั่นแหละ
โดย
คือพูดคือเว้ากัน
พอได้อันอยู่กับพอได้อันพอกินยาบรรเทาไปเนาะ
โดย โดย
โดยโดย อ่าอันนั้นบ่อัน
อันนี้รถเจ้ารถเจ้าโดยโดย
รถ รถไถที่เอื้อยเช่าน่ะเนาะที่บ่น่ะเนาะ
โดยนี่แหละอันนี้ก็งัวขอเอื่อยขอน้องบาดมาย่างมาเลี้ยงอันนี้ฮะ
โดยอัน อืมอันนี้ก็เพียงรับจ้างเนาะ
เลี้ยงรับจ้างกินเขาโดย ว่าหาบ่ท่านคือบ่ท่านละเอื่อยว่าเขาก็ได้เงินก็ได้
โดย
แล้วแต่เพิ่นสิให้กินเอื่อยว่านั่นนี่ความทุกข์หามูลบ่ทัน
โดย อืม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  อ่ะโอเคสาเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นกานี่แหละหมองส้นหมองเศร้าเพิ่น
หน้าก็ อันและสองไห้ยาวลงไปหันหันมองจูดไฟเท่านั้นแหละทั้งนี้กับ
อืม
เป็นของ เอื่อยของน้องดอกมาบ่ทันมีแต่เอื่อยน้องเอาเบิดแถวนี่ขึ้นมานี่ อันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดที่ซื้อเอื่อยนั่นบ่ได้หยัง
โดย
อืม
โดยโดยโดย
สองเถ่ากินพ่อไปพระทั้งชีวิตไปก่อนว่ะ
โดยอันเอ้ย บ่ได้หาอยู่หากินบ่มื้อนี้น่ะ
มื้อนี้หันคุดจิรอเมื่อขายแล้วเทื่อนึงก็เลย
อืม
เอาเงินไว้ให้เพิ่นแล้วเพิ่นขึ้นเอารถขึ้นมาไว้เพิ่นย่างเขาเมื่อขอสารแน่กับยาแน่
โดย
อืมบัดนี้จิรอก็บ่ได้ขายว่าสิขัวกินแรงนั่นจิรอก็ได้
อืมบ่มีแนวกินแนวได้คันขายกันเนาะ
อืมโดยบ่มีแนวกินโดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ขัวกินแรงมาแรงเท่านี้แหละคุดมันนี่ก็ได้นี่ก็ไปขายพอได้กิน
โดย ไปเนาะ
พอได้ซื้อยาให้เพิ่นกินแต่ละมื้อแต่ละวัน
อืมคือตัวน้อยแท้เอ้ยนี่
โดยแบบนี้ละขายเจ็ดตัวพัน
อืมเก็บตัวพันเนาะ
ขายไหมค่ะโดยนี่ขัวกินแรง
โดยโดย
ใหม่ก็นักหาได้เต็มกระตากระบุงก็นักเมื่อยแหน่นหัวใจกันเลยบ่หามื้อนี้
อืม อื
คูแต่จิรอเขามาขาย
ม จุดก็หากุเตจิโลมานี่เนาะ
โดยโดย
โอ้ย
ขอให้เพิ่นได้ขาดให้ไทยหน้าให้ดำพ่อได้กินเก้าสอบสิบสอบปีนี้ก็กินไปวะ
อืม
บ่หลวงบ่หลายหน้าก็ได้ขึ้นน้องเห็นนั่นแหละแต่ให้ใหญ่ลงไปหันขอเอื้อยเฮ็ด
โดย
น้องเฮ็ด บ่ท่านเพิ่นเพิ่นเอาเบิดเพิ่นผู้อยู่น้ำพ่อน้ำแม่
โดยโดย อ่าบ่เป็นหยังซะเนาะ
โดย
อันนี้จังค่อยว่ากันซะเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดย
โดยอันเฮามามื้อนี้เอ้ยฮู้อยู่บ่ว่ามีด่างสังหรณ์หยังสิมาบอกเจ้าอยู่บ่เจ้าฮู้อยู่บ่
มาพันเห็นพระเห็นเจ้า
หึ
เห็นพันเห็นพระองค์หนึ่งเฒ่าๆมาบอก มานั่งเทิงหัว
โดย
บอกละเอื้อยน่ะความจริงคนคุ้นคงขี้ลูกมาแล้วมาลูบหัวเอื้อย
ฝันบ่
พันความพันตานี่ก็เขม็นข้างนี่กระตุกว่าโอ้ย
อ๋อ ข้างซ้ายบ่
แต่ก็บ่ได้คิดว่าน้องสิมาอีกมื้อนี้วันนี้นะ
โดย อื
ก็ดีใจ
ม โดย
เห็นน้องมากก็ดีใจ ซ้ำตายไม่เกิดไม่เถาะจิตใจเอื้อยชั่วมือนี่
โดย
มีที่พักพิงหัวใจขึ้นเรื่อยๆนะ
โดยโดย
มีที่พึ่ง
อืมฝันเห็นพระเนาะ
โดย
พระพุทธรูปเฮานี่บ่
โดยพระทะลุเขานี่แหละ
อ๋อฝันอันมื้อใดเอ่ย
พันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
โดย
อ๋อ
นอนพันก็เลยตีความพันให้เพิ่นฟังก็เจ้าให้เจ็บหายไข้แล้วเอ้ยว่าแบบนี้คอยพันเห็นพระว่ะ
โดย
โรคไข้ไข้เจ็บเจ้าคือสิ หายกระจางออกแล้วแล้วก็พันเห็นวัดนี่เลยตัวเราเองก็ได้
โดย
มีแต่เราพันมุดหน้ามุดในมุดขึ้นไปไปพอวัดแล้วว่ะขอพระจักว่าข่อยสิมีเหือมีแห้งเดิมขึ้นมาแล้วว่ะ
อืม อื
เป็นน้ำยาตัวนี้บ่แล้วว่ะ
มโดย
ยาชุดที่เอื้อยซื้อมาให้เรากินแต่ละวันละวันฮะก็ซื้อนมซื้อ เป็นขนมขนมก็ซื้อมาไว้แล้วกินกระตุ้นเลือดแล้วแหละยาบำรุงเลือดก็ซื้อไว้แล้วนี่
โดยโดย
ก็มีอยู่ยาให้เรากินตัวนั้นแหละประทังแล้วพอเราไปได้
อื ม
แซ่บ วางหันตี้แล้วข้านข้านเหี่ยว
โดย
จนว่าเราว่าสิขอมาตายอยู่เฮือนเราเว้า
โอ้ยเนาะ
ยังเราก็อยากให้เอื้อย
อืม
กินเบิดแล้ว
โอ้ยาหยังอันนี้นะ
ยาบำรุงเลือดแล้ว
โอ้ฮิโรวิทเนาะ
อืม กินตัวนี้แน่มื้อนั้นก็ซักยา
ฮิโรวิทมาแม่นบำรุงเลือด อ๋อพออยู่ได้นะมันนี่บ่
โดยแล้วกับยาชุดที่เอื้อยนะที่ว่าเราจังขาเรานั่นแหละ
อ๋อโดยโดยโดย
อืมคันเรายกนักแน่เราก็เจ็บในท้องขึ้นหัวเราอ่ะ เบิ่งเราอ่ะมีสีมีชั้นขึ้นกว่าเก่ามื้อนี้
โดยโดยโดย
เราว่าเราบ่เมื่อยปานใดเราอ่ะ
โดย โอเคแต่สเนาะอยู่ดีอันแข็งแรง
โดย
ขึ้น โดยโดยอ่ะจังใดก็ อ่าถือว่าเอื้อยก็ฝัน อ่าเห็นพระพุทธรูปเนาะ
อืมเห็นพระทะรูปเห็นพระเห็นเจ้า
โดยถือว่าเป็นสิริมงคลใน
อืม
อ่าตัวเนาะ
โดยโดย
โดย อันเฮาเดินทางมาเมื่อนี้เด้อเด้อเฮาสิมาแจ้งเจ้า
โดยโดย
ลูกเจ้าน่ะติดต่อได้แล้ว
โอ้ยดีใจสันนะ โอ้
<laughs> ดีใจวะ
ยจำใจใหม่เกิดใหม่ดีใจหลาย
เอ้ย
ยังไงน้องเนยกับน้องเตยคิดฮอดแม่
<laughs> โดย อ่าน้องอันพูนชื่อหยังชื่ออามบ่
เดี๋ยวอัน ผัวนั่นผัวเก่านั่นชื่ออาน
อ่าอันลูกลูกสาวเจ้านั่นชื่อหยังนะ
ลูกสาวอันเด็กหญิงอรุมาพันมานิมิตเออ
อ่าอุณมาเพิ่นโทรแชทมาหาเฮาอยู่เมื่อคืนนี่
เออ
อ่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นในคลิปน่ะเห็นเจ้าแล้ว
ดีใจหลายสัน ก็น้องเตยผู้เป็นพิการทางสมองนั่นแหละเราบ่เต็มบาทปานใดมื้อนั้นนั่น
โดย อ่าโดย
อยากฝากทั้งเล่าให้เราโทรมาหาแม่เบอร์เก่านะ
อืม โดยโดย
อยากเว้ากับแม่จะคุยกับลูก
โดย อืมเนาะ อืมๆเจ้าอยากคุยกับเพิ่นอยู่บ่
อยากคุยกับลูกอยากเว้ากับลูก
เอออยากคุยกับเพิ่นอยู่เนาะ
บ่ได้หยังก็สร้างขอให้ลูกนี่เป็นกำลังใจแม่ยามแม่ทุกข์ยามบ่มีหยัง
ถึงสิอยู่อ่าต่างแขวงต่างประเทศก็แล้วแต่เนาะขอให้ส่งความอ่าคิดฮอดคิดถึงหากันเนาะ
โดย โดยโดย
โดยโดยโดยอ่าแป๊บหนึ่งเด้อสะเอื้อยเด้อเฮาสิ
อืมแม่นเติบอยู่โดย
โดยเฮาสิลองโทรเบิ่งเนาะ
โดยโดย
ว่าสิติดหรือบ่
โดยโดย
โดยเพราะว่าอ่าสัญญาณก็บ่มีเนาะ
เราก็อายุยี่สิบห้าปีแล้วแหละลูกสาวคนนี้ก็ได้เป็นนางสาวแล้วแหละ
โดยโดยโดย โดยอ่าแป๊บหนึ่งเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะอ่าลองเบิ่งติดบ่พี่น้องเอ้ย
ฮัลโหลจ้า
โดเจ้าสบายดี
จ้า
โดยอันน้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อลินเราชื่อเนย
อ๋อ เนยจ้า
อ๋อน้องเนยเนาะ
จ้า
โดยอันตอนนี้อันบ่เสียงเข้ามาฮอดแม่เจ้าเด้อเด้อเจ้าคุยกันกับแม่เจ้าเด้อ
จ้า
<laughs> โดยอ้ำเอ้ย <laughs> คุยกันเด้อ
เนย เนยเอ้ย
ฮะ
สบายดีอยู่บ่ลูกสบายดีอยู่บ่
ฮะ เพิ่งได้เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอยู่ไสลูก
ร้านเฮ็ดงานอยู่อั่น ร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่กับไผอยู่ผู้ใดเอาไปเฮ็ดน่ะ
มาอยู่คนเดียว
ได้จักเดือนแล้วอีหลาเฮ็ดได้จักเดือนแล้ว
เพิ่งบ่กี่เดือนเองมาเฮ็ดงาน
น้องเตยเป็นไดสำบายดีอยู่บ่บักเตยหั่น
มีอยู่ บอกไหนก็ไปเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้
อืม บ่น้องเตยอันที่ว่ามันปัญญาอ่อนมันดีขึ้นแล้วบ่ มันบ่จักที่เพียงหั่น
อ๋อ มันก็อยู่บ้านนั่นล่ะอยู่กับอีพ่อสองคน
เออเที่ยวเบิ่งน้องเด้อลูกเด้ออีหล่าเที่ยวโทรมาหาแม่แน่ลูกแม่บ่ได้หยังจากเจ้าก็จ้าง แม่อยากเว้ากับเจ้าแต่เกิดโรคโควิดมาแม่ติดต่อหาเจ้าบ่ได้
เมียบ่มีเบอร์คือกันน่ะ
เบอร์เก่าแม่อันเด้ลงท้ายเก้าหนึ่งอันเด้เบอร์เก่าแม่อันเด้ลูก
เก้าหนึ่ง
โดยเดี๋ยวเฮาส่งให้ก็ได้
บ่มีแล้ว
โดยโดย
บ่มีเบอร์
เดี๋ยวอ้ายเพิ่นส่งให้เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวอ้ายเพิ่นส่งเบอร์แม่ให้อีหล่าติดต่อเข้ามาเบอร์แม่เด้อลูกเด้อแม่ได้เว้านำแน่แต่ละวันแต่ละมื้อ
จ้ะ จ้ะ
บ่ให้แม่คิดหลายเด้อลูก
จ้ะ
อืมอีหล่าทำงานเด้อลูกเด้อทำงานเพื่อแม่แน่เด้อลูกแม่บ่มีที่พึ่งได้ซุมื้อนี้
จ้ะ
เอาทำงานซะเข้างานละบ่
เพิ่งเลิกงานเงียบมาก
เออ เออเบิ่งตัวเองได้ลูกได้แม่อยู่ห่างไกลกัน
ขายของบ่ดี จ้ะ
ฝากความคิดถึงจากเตยแน่เด้อบอกน้องเด้อลูกเด้อ
อืม
จ้ะ
เอาซ้ำนี่ละเออ
แม่เอาเบอร์แม่แม่จะเอาเบอร์ไว้บ่คันโทรหามันน่ะ
บ่เดี๋ยวอ้ายเราสิส่งให้ส่งเอาเบอร์แม่นี่ส่งให้อีหลาลูก
อ๋อได้ได้
แล้วอีหลาก็พยายามติดต่อหาแม่แน่ลูกเอ้ย
จ้ะ
เอาแม่บ่มีลูกมีผัวมีหยังใดอยู่ไกลแต่อีหลานี่เป็นกำลังใจให้แม่เด้อลูก
จ้ะ
อืออือเอาซ้ำนี่เด้อซัน
จ้ะ
โดยเนาะโอเคสาพี่น้องไอ้บ้านนี่ห้าง
โอ้ยจำตายไม่เกิดไม่
โดยเดี๋ยวบ่เสียงส่งเบอร์ให้เด้อน้องเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ
เจ้า เจ้าบ่เป็นหยังเนาะโดยโดยเจ้า
จ้า
อ่ะโอเคเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> เป็นจังไดเอ้ย
แม่นคักยิ่งว่า
อ่าเนาะ
สำบายดีใจขึ้นที่ติดต่อหาลูกได้
โดย
ขอบมกขอบใจขอบคุณน้องหลายๆเจ้าผู้ใหญ่ใจดีจูใช้ก็ให้ เอออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเป็นกำลังใจให้เอื้อยที่เอื้อยอาภัพตกอับในมื้อนี้วันนี้
โดย โดยโดย
แต่ตลอดผ่านมาเอื้อยก็คิดตลอดมาอยากพันหาลูกหาเต่าอยากได้ แนวเห็นแนวสิ่งที่มีคือหมู่คือกู เอื้อยคือสิบ่เป็นแนวใด
อืม โดยโดย อ่ะถือว่าภารกิจนี้ก็สำเร็จเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเฮาก็ดีอกดีใจนำเนาะ
ดีใจหลายว่ะ
โดยโดย อ่ะจังใดก็เฮามามื้อนี้ถือว่า
ยิ้มออกแล้วยังไง
อ่า โดยอ่ามาแจ้งข่าวดีแล้วก็มีอีกทางผู้ใหญ่เนาะ อยู่ต่างประเทศ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้เฮาน่ะเป็นสะพานบุญมามอบให้เจ้าเป็นเงินจำนวน ห้าร้อยบาทเนาะ
จ้า
โดยให้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกินอ่าซื้อยานี่ภายในครอบครัวเจ้าเด้อเด้อ
โดยโดย
โดยโดยทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเนียงนามดอกเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดย
ขอขอบมกขอบใจขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ขอให้เพิ่นมีอายุมั่นอายุมั่นขวัญยืน
โดย
ยิ่งย่านยิ่งเน่า
เจ้าเจ้าอาอย่าพาเด้อเอ้ยเด้อแป๊บหนึงเด้อ
ที่เพิ่นมาซอยเรือ โดย
อันเดี๋ยวเฮาสิ อ่านชื่อทางผู้ใหญ่ใจดีมีสองท่านเนาะ
โดย
โดยอาท่านแรกนะเฮาเฮาสิบอกเด้ออ่าเป็นทางผู้ใหญ่อ่าที่เพิ่นติดต่อ หาให้ลูกเจ้าเนาะให้ติดต่ออันลูกเจ้าให้พบภายในมื้อนี้
โดย โดยโดย
โดยอ่าเพิ่น ชื่ออ้ายอ่า ตุนพยัคฆ์ ตุนพยัคฆ์โดย
ขอบคุณ
เนาะ
โดย
โดยโดยเพิ่นก็อ่าส่งผ่านมาบอกเฮาแต่เมื่อวานนี่แหละ
โดยโดย
โดยมื้อนี้เฮาก็เดินทางมาแต่ว่ามาบอกเจ้าเลย
โดย
โดยโดย อ่ะโอเคเนาะสะเนาะแล้วก็เงินจำนวนห้าร้อยบาทนี่ก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ที่เฮาเว้ากินนี่เด้อเอ้ยเด้อ
เจ้าเจ้า สาธุสาธุ
โดยเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเนียงนามเนาะโดยฮะเอ้ย
สาธุ
โดย
ขอบมุกขอบใจ
เจ้า
อายุมั่นขวัญยืนเด้อน้องนุ่งเอ้ยเดินทางปลอดภัย
แล้วก็อานุ่มเด้อเด้อ อานุ่มแพ็คหนึงเนาะได้แต่ซอย
โดยทั้งผู้มาติดตามแนะนำชี้แจงเงี้ยงยึงสาธุให้อายุมั่นขวัญยืน
อ่า โดยโดย
ท่านผู้ใหญ่ใจดี
โดยโดย
ขอขอบคุณขอบคุณขอดีมุกดีใจน้ำเป็นกำลังใจมื้อนี้วันนี้สำตายไม่เกิดไม่
โดยโดย
จอมขึ้นสวรรค์ สาธุ
ฮะเจ้า อืมอืมอืม อ่าเนาะโอเคสับพี่น้องไอ้บ้านนี่ถือว่า
โดยโดย
เออเนาะดีอกดีใจหลายเพิ่นกัน
โดย
<laughs>
นิ่มออกแล้ว
เนาะเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีก็ถือว่ามื้อนี้ก็
ฝันดี
นั่นเลยเนาะ
โดย
เออเดี๋ยวเป็นสิริมงคลเลยมื้อนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเป็นจังใดก็เดี๋ยวเฮาสิ เอาเบอร์เจ้าละส่งให้ลูกเจ้าเด้อบัดนี้เนาะอ่าที่เดือต่อไปก็ให้เจ้าประสานงานติดต่อหากันโดยตรงเลยบัดนี้เนาะ
โดยเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
โดยปรึกษาหารือกันเนาะกับลูกเต้าอ่าสิเป็นจังใดกับบัดนี้
เจ้า
โดยโดย อ่าสุดท้ายนี่เฮาอยากให้เอื้อยฝากขอบบุญขอบคุณ
เจ้า ขอขอบคุณ
อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นสองท่านนี่เนาะ
อืมขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่สองท่าน
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เบิ่งผู้ขาในมื้อนี้วันนี้ ให้อายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแห้ง บ่ให้เจ็บให้ไข้ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นหั่งเพิ่นมีกว่าเก่าจ้าธุ
โดยโดยโดย
ผู้นี้ผู้นี้ผู้ขาก็ดีใจหลายที่เพิ่นมาซอยซำนี้ก็เอาละ ขอบบุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นท่านสองคนสองท่านสาธุ
โดย อ่าโอเคเนาะสะเอื้อยเด้อบัดนี้เด้อตามนี้เนาะ
โดยโดยโดย โดย
โดยเฮาสิได้ขอตัวเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยกลับมากับอา
เอาแม่ไหม
อ้ายเพิ่นเนี่ยพี่น้องเนาะมารถดีแต๊กๆเดี๋ยวสิค่ำเพราะว่ากับป้าเข้ามานี่ก็เนาะถือว่าไกล
โดยโดย โดยโดยไกลเติบขามห้วย
โดยขามห้วยขามห้องบุกนองมาพี่น้องไอ้กินนี่ก็
โดย
ป้าเนาะ
อืม
เด้อเด้ออาอยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
อยู่ดีมีแห้งกับน้องที่มานำทางมันนี่ให้อยู่ดีมีแห้งเดินทางสุขภาพปลอดภัย
โดย โดยโดย
ให้อายุมั่นขวัญยืน สาธุคุ้มครอง
โดยโดยเจ้าอาไปก่อนเด้อบัดนี้เด้ออ้าวเอ้ยสบายดีเอ้ย
น้องนุ่ง โดยโดยโดยสบายดี
เจ้า ฮะโอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ถือว่าป้าเนาะเอ้ยเป็นกะฝันเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยฝันเห็นพระพุทธรูปพี่น้องเนาะ หรือว่าเป็นสิริมงคลนี่รอพี่น้องเอ้ยโดยหนึ่งมากก็เป็น อ่าสิ่งที่เฮากราบไหว้อ่าสุกมืออยู่แล้วพี่น้องเนาะ เมื่อเชียงมาเมื่อนี้ก็ถือว่าป้าเป็นเอ็นเคสที่แบบ รู้เลือดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะการ บุกถนนหนทางมาเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยโดยมาแจ้งข่าวดีแล้วพี่น้องเนาะ อ่าโดย <laughs> เจ้าที่เดือต่อไปก็ อ่าเดี๋ยวไปเชียงสิส่งเบอร์โทรเราให้ลูกสาวเราพี่น้องเนาะให้เพิ่นประสานงานกันอ่าต่อไปบัดนี้พี่น้องเลย โดย อ่าโอเคสพี่น้องเนาะก่อนอื่นกับผู้เชียงก็ต้อง ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่พี่น้องเนาะที่ติดตาม อ่าให้ ก่อนอื่นกับผู้เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ ที่อาติดตามลูกให้เราพี่น้องเนาะเป็นสื่ออ้าย อ่าตนพยักพี่น้องเนาะเป็นอ่ากลุ่ม อ่าจักกลุ่มยังไงบ่เสียงจำบ่ได้พี่น้องเนาะว่าสิอ่านเบิ่งบัตรสัญญาณบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะโดยต้องขอโทษขออภัยได้พี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องอยู่ อ่าร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็ตามให้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะจนได้พบได้เจอลูกสาวเราพี่น้องเนาะจนได้เบอร์โทร มื้อนี้บ่เสียงก็มาแจ้งให้เราเลยพี่น้องเนาะ โดยแล้วก็ขอบบุญขอบคุณอ่าทางผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งพี่น้องเนาะที่ได้ส่งเงินมามอบให้เราภายในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโดยเป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะซื้ออยู่ซื้อกินภายในครอบครัวพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งผัวเพิ่นก็สุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องเนาะถือว่าเจ็บอ่อนๆแน่ๆพี่น้องเอ้ยต้องทานยาตลอดเนาะ โดย อ่ะโอเคเนาะจากจังใดกับบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้ไว้ที่ไว้วางใจที่ให้บ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ ดูจังใดก็ อ่ะบ่เชียงก็สิได้เดินทางแล้วบัดนี้เนาะก่อนอื่นก็บ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่เสียงนี่เด้อพี่น้องเนาะให้บ่เสียงนี่ อ่าได้สร้างคลิปดีๆอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ไปเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี